หายล่ามมีไหม
ล่ามได้ครับล่ามตาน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 
อืม
นายถ่ายยังไง
ไปมาทำงานด้วย รับจ้างทั่วไปหรือว่างานอะไร ชัดเจนเลยจะได้เป็นประโยชน์กับเราเอง
เท่าที่ไปมาก็เห็นอยู่แค่
ไปจำนำเอง
เออ
ให้ใครให้ใครไปช่วยจำนำไหม
มีคนหนึ่งที่รู้จักมีเพื่อน
แล้วเขารู้ไหมว่าว่าเราได้ทรัพย์สินมาจากคนอื่น
บอกว่าคนอื่นเขาให้หนู
บอกว่าให้ ฮะ เอาไปจำนำแล้วเอาเงินไปไหนส่วนมากเอาไปใช้อะไรเงินน่ะ
เอาไปใช้ส่วนตัว
Twenty-six, twenty-six.
อืม
โย
อ่า เคยรู้จักกันมาในคดีนี้หน่อยนะ ว่าเราลักทรัพย์ที่ตรงไหนนะ ที่ห้องไหนนะ โอเคนะ เป็นเป็นอ่า
Where you learn know her in this day happen that she stole your thing.
แล้วตอนที่ตอนที่เขาหลับไปเนี่ย เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาโดนอ่าเอาน้ำเอายาอะไรให้
คนนี้เลย
เนี่ยชาร์จอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
I'm charged.
อ๋อโอเคฝั่งนี้เลยแล้วกัน แล้วทรัพย์สินของกลางเมื่อกี้
There, my suitcase was in there, and she broke in my suitcase. My telephone, my charger was plugged in here. On charge. Can I just show you something? Excuse me.
ยกยกขึ้นมาหน่อยโทรศัพท์ยกขึ้นมาหน่อย อืมเอาโทรศัพท์อ่ะเรายืนตรงนี้หันหน้าไปทางนี้ อืมเอาถือโทรศัพท์เอาเอาหยิบออกเลยหยิบออกเลยแล้วก็ไปไปไป
The English money from.
เดี๋ยวลีลามากติดคุกหัวโตเดี๋ยว
เราทำผิดเราก็รับสารภาพดิ
Money, bent the lock up, bent. While I was asleep.
ตอนที่เขานอนหลับ
Horrible.
ไม่ได้เปิดค่ะ
Stuff back, I just, I'm, I just, <laughs> I don't know. Uh, it's just the, the money, the money. It's just the money, but it's gone, isn't it? It's not going back.
How do you feel about uh, police that uh,
Oh, very good police, very good police. Every, you've done everything you can.
Very good.
โอเค ร่วมกันนะครับ ระหว่างตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็สภ.เมืองพัทยานะครับโดยชุดสืบสวนเนี่ยได้ทำการจับกุมหญิงไทย ซึ่งก่อเหตุลักทรัพย์มาหลายหลายเคสนะครับจากการสอบสวนขยายผลเนี่ยตอนนี้เราจับกุมได้ทั้งหมดเนี่ยที่รับสารภาพเนี่ยรวมสี่คดีนะครับ เป็นการลักทรัพย์นักท่องเที่ยวทั้งหมดพฤติการก็คือจะไปตามร้านอาหารสถานบริการต่างๆ แล้วไปรู้จักกับทางผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับ หลังจากนั้นก็จะพากันไปเที่ยวต่อนะครับ เมื่อประสบโอกาสแล้วเนี่ยก็จะทำการลักทรัพย์จะเป็นพวกนาฬิกาเงินทองทรัพย์สินต่างๆนะครับ ก็ลักมาทั้งหมดสี่ สี่รายการนะครับ สี่ สี่คดี ก็เป็นผลการปฏิบัติร่วมกัน ซึ่งจะได้สอบสวนขยายผลอีกต่อไปว่ามีผู้ร่วมกระบวนการในการก่อเหตุลักทรัพย์อีกหรือไม่ครับ
ภาพนิ่งก่อนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ร้อยเวร